สวัสดีครับทุกคนครับ VMShare TV นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูบ่อ ที่เราใช้ในการอนุบาลนะครับ ลูกกุ้ง ก้ามกราม นะครับ เป็นลักษณะของบ่อ ไฟเบอร์นะครับ บ่อไฟเบอร์ตรงกลมแบบนี้นะครับ ไซส์ก็ ความกว้าง 150 เซนติเมตรนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ <coughs> ประเด็นวันนี้นะครับ คืออย่างนี้ครับ ลักษณะของบ่อไฟเบอร์เนี่ยครับ เวลา เราอนุบาลจนกุ้งเนี่ยครับ เริ่มที่จะคว่ำนะครับ คว่ำตัวเนี่ย เขาจะทำการเกาะนะครับ ตรงขอบบ่อเนี่ยยากนิดนึงนะครับ เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบ่อไฟเบอร์เนี่ยเขาจะมีความลื่น นะครับ ตรงขอบเนี่ยครับเขาจะมีความลื่น นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะ พอลูกกุ้งคว่ำแล้วเนี่ยเขาจะเกาะตามขอบของบ่อไฟเบอร์เนี่ยก็คือ ลำบากนิดนึงนะครับลำบากนิดนึง อย่างนี้ก็มีเกาะบ้างนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือลักษณะของลูกกุ้งนะครับ ที่เราอนุบาลจนเริ่มที่จะคว่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาคว่ำเนี่ย เขาจะต้องทำการยึดเกาะนะครับ เกาะตามขอบบ่อ โอเคแหละนะครับ ถ้าเกิดเขาเป็นบ่อปูนอย่างนี้ นะครับ ขอบบ่อเนี่ยจะมีความสาก นะครับ จะมีความสาก เวลาเขาเกาะเนี่ยเขาสามารถที่จะเกาะได้นะครับ ถึงออกเราจะแรงนะครับ ออกเนี่ยจำเป็นต้องแรงนะครับ เพราะว่า ทำให้ไข่ตุ๋น นะครับทำให้ไข่ตุ๋นหรือว่าตัวอาร์ทิเมียเนี่ย ฟุ้ง นะครับ ฟุ้งกระจายอยู่กลางน้ำตลอด นะครับ เนี่ยครับ ทำการยึดเกาะ นะครับ ตรงขอบบ่อนะครับไฟเบอร์ แต่ว่าก็มีปริมาณที่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ การแก้ปัญหาตรงนี้ผมได้ใช้ ลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นอวนนะครับ เป็นอวนตาห่างแบบนี้นะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่อวนตาห่างไปเพื่อ ให้ ลูกกุ้งนะครับก้ามกรามของเราเนี่ยทำการยึดเกาะตอนที่เขาคว่ำตัวแล้วนะครับทำการยึดเกาะ นะครับ ก็จะมีการเกาะอยู่ ตามอวนตาห่างนี่ดีครับใช้ดีมากเลยนะครับ หลักๆเนี่ย ผมสังเกตนะครับก็จะเป็นการหนึ่งช่วยทำการยึดเกาะนะครับเป็นที่เกาะเป็นที่อาศัย นะครับลดปริมาณเปอร์เซ็นต์ในการกินกัน ได้ดีมากๆนะครับได้ดีมากๆนะครับ เป็นลักษณะของการเพิ่ม layer นะครับชั้นในการอาศัยอยู่นะครับเหมือนการเป็นคอนโดอะไรครับเหมือนการทำคอนโดไปในตัวด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูบอลนี้ครับ อันนี้ก็เริ่มทยอยคว่ำนะครับคว่ำแทบหมดแล้วนะครับผมเริ่มทยอยปรับเป็นน้ำจืดแล้วนะครับแล้วก็ไข่ตุ๋นเนี่ยครับ สังเกตตรง อวนตาห่างนะครับเขาจะมาเกาะกันเต็มเลยนะครับไอ้ที่ขาวๆนี่ก็คือกุ้งนะครับผมให้ไข่ตุ๋นไปเขาเลย กินไข่ตุ๋นนะครับพอกินไข่ตุ๋นปุ๊บเนี่ยตรงหัวเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของสีขาวๆก็คือไข่ตุ๋นเข้าไปอยู่นั่นเอง นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เป็นกุ้งทั้งนั้นเลยนะครับเข้ามายึดเกาะ เนี่ยครับลักษณะของกุ้ง เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ใช้ดีครับใช้ดีมากๆนะครับสำหรับกุ้งที่เริ่มทยอยคว่ำนะครับ ถ้าเกิดไม่มีตัวนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์การกินกันค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ อย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะของการเพาะของเราเนี่ยก็คือเพาะไปแล้วก็ทยอยขายไปนะครับ เราไม่ได้จับทีเดียวหมดนะครับเพราะว่า ออเดอร์อย่างที่บอกนะครับ ฟาร์มผมนี่อยู่ที่สุราษฎร์นะครับอยู่ทางภาคใต้นะครับออเดอร์เนี่ย ก็มาเรื่อยๆนะครับมากันเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะทีเดียวจนหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดของ FC ท่านไหนนะครับ ทำการเพาะนะครับ ด้วยการใช้ บ่อไฟเบอร์แบบนี้นะครับตรงขอบลื่นๆแบบนี้นะครับสามารถที่ จะใช้นะครับวิธีนี้ในการแก้ปัญหา นะครับลดปัญหาการกินกันแล้วก็เป็นลักษณะของ การทำ layer นะครับการยึดเกาะให้กับกุ้ง นะครับที่เราอนุบาลคว่ำใหม่ๆได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมใช้อวนตาห่างเนี่ยตั้งแต่อนุบาลคว่ำใหม่ๆจนถึงลักษณะของการเอาไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงก็จะใช้ตัว อวนตาห่างนี่แหละครับให้กุ้งยึดเกาะ ได้ทำการหลบนะครับเวลาเขาทำการลอกคราบนะครับเพื่อที่จะหนีตัวที่แข็งแรงกว่านั่นเองนะครับ นี่ผมก็ทำการถ่ายน้ำอยู่นะครับ นะ เดี๋ยวก็ จะเติม นะครับเติมน้ำไป นะครับ ถ่ายน้ำ เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยครับ ตรงขอบบ่อ อันนี้ทำการทยอยปรับจืดนะครับแล้วก็เปิดขาย นะครับเปิดขายเรื่อยๆแล้วนะครับเปิดขายเรื่อยๆแล้ว นะครับสำหรับใครที่ ดูคลิปนะครับถ้าเกิดอยู่ทางภาคใต้เนี่ยก็สั่งมาได้นะครับสั่ง add ไลน์แล้วก็สั่งมาที่ฟาร์มผมได้เลยนะครับ ก็ หลักๆนะครับอย่างที่ย้ำกันตลอดนะครับการ ซื้อหาลูกกุ้งนะครับเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงเนี่ย แนะนำเลยนะครับยิ่งใกล้ยิ่งรอดนะครับยิ่งใกล้ยิ่งรอดนะครับ ไซส์นี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะอัดออก นะครับส่งรถตู้รถทัวร์รถไฟได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิด ระยะเวลาในการขนส่งนานเกินไปนะครับจะมีผลกระทบต่ออัตราการรอดแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดนานเกินไปนะครับเปิดถุงมาเนี่ยแน่นอนครับก้นถุงเนี่ยตายแทบจะเป็นครึ่งแล้วนะครับ แล้วตัวที่รอดนะครับก็ ไม่ได้แข็งแรงนะครับไม่ได้แข็งแรงเพราะว่า อยู่ในถุงนานเกินไป นะครับอยู่ในถุงนานเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟาร์มผมเนี่ยหลักๆจะส่งเฉพาะภาคใต้นะครับเฉพาะภาคใต้ก็คือเราจะ safe ที่สุดนะครับลูกค้าได้ไปเนี่ยจะต้องแข็งแรง นะครับจะต้องแข็งแรง เนี่ยครับเขาจะยึดเกาะตาม อวนตาห่างหมดเลย อันนี้ปรับจืดนะครับ ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับการปรับจืดเนี่ยก็ ใครนะครับที่ยังเพาะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เกลือทำน้ำทะเลนะครับเกลือทำน้ำทะเลก็ ยังมีการสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เอาไปเพาะกันเรื่อยๆนะครับเพาะเลี้ยงเองเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิด จะเพาะในปริมาณที่มากขึ้นนะครับก็ต้องใช้น้ำทะเลนะครับใช้น้ำทะเลมา ทำการทำน้ำเอานะครับก็จะได้ เพาะในปริมาณที่มากขึ้นนะครับ แต่สำหรับใครที่อยู่ห่างไกลทะเลนะครับก็เหมือนเดิมครับใช้เกลือทะเลก็สามารถเพาะได้ครับ FC ผมเพาะได้เยอะนะครับหลายๆท่านเลยแล้วก็สั่งเกลือหลายๆรอบนะครับสั่งไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็แนะนำนะครับประมาณอย่างนี้นะครับใครที่ใช้เป็น บ่อไฟเบอร์นะครับขอบลื่นๆนะครับหรือแม้แต่ บ่อซีเมนต์ก็เหมือนกันครับเราสามารถที่จะพอกุ้งคว่ำเนี่ยเราสามารถที่จะใช้อวนนะครับอวนตาห่างในการที่จะใช้นะครับทำเป็น layer ทำเป็นที่หลบอาศัยนะครับเวลาเขาลอกคราบเนี่ยเพราะว่ากุ้ง เมื่อไหร่ที่เขาคว่ำแล้วเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ที่เขาคว่ำแล้วเนี่ยเขาจำเป็นต้องการที่ยึดที่เกาะนะครับที่อาศัยนะครับไม่เหมือนตอนที่เขา เขายังห้อยหัวอยู่นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาไม่จำเป็นเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาจะลอยอยู่นะครับปลิวไปตามแรงออก ปลิวไปตามแรงออกอย่างเดียวนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เขา คว่ำตัวลงแล้วนะครับแขนขาเขาเนี่ยมีแรงนะครับแข็งแรงแล้วเนี่ยจำเป็นต้องทำการยึดเกาะ แล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่คือตามขอบก็มีนะครับ ตรงอวนนี่จะเยอะมากนะครับอันนี้ถ้าเกิดผม ขยับอวนไปเนี่ยครับ เนี่ยครับจะเยอะนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็แนะนำประมาณอย่างนี้นะครับผมแนะนำประมาณอย่างนี้แล้วก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้ เป็นกำลังใจนะครับในการที่จะทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมีทริคมีอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับผมก็จะทำการอัพ นะครับ อัพคลิปให้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ